สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องเงย ค่ะ คือผักอบกรอบกันใช่ไหมคะนี่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เขากินไป TikTok แล้วก็อยากกิน ก็ส่งมาใส่
เป็นไงบ้าง อันนั้นคืออะไร
อืมเนี่ยเนี่ย แตงกวามั้ย นี่มันสด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่านว่า
อ่ะลองเปลี่ยนอันอื่นซิเป็นไงลองเปลี่ยนอันอื่นบ้าง
อืม
นี่อะไร
ไม่ใส่
แครอท
อะไร
แข็งนะ เป็นไง
อะไรค่ะอันว่า อันนี้อะไร อันนี้ เขาเรียก
ขนุน
ขนม
เอาอันนี้ใส่เอาอันนี้ใส่ถุงก่อน อันไหนที่ไม่กินใส่ถุงอืม
ทุกคนเราเจออะไรบางอย่าง สิ่งที่น้องกำลังจะออก
โอ้โหคืออะไรคะ
คือ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเราไม่เคย
เอาลอง เป็นไง อร่อยไหม บอกว่ามันไม่ต้องดู เป็นไงอันนี้ ไม่อร่อยอ่ะลองไปอ่ะขนุน
ขนุนขนุน
เป็นไงเอามือโอโอเค
โอ้แข็งมาก
อืมแข็งมากเอาลองกินฟักทองดูสิ
ก็ชอบ
อร่อยอันเนี้ย
น้ำอ่ะ
พ่อมา
เขาเรียก
โอเค
อืม
อ่ะ สรุปพี่ไอชอบอันไหนมากที่สุด
อันนี้
อันนี้กับ แครอท แล้วอันไหนที่ไม่ชอบเลย ไม่ชอบอันไหน อ่าพอแล้ววันนี้สำหรับการรีวิวต้องขอตัวอะไร
อย่าคือวันนี้หน่อยนี่
อ่าอ่าสุดท้ายก่อนสุดท้ายอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเอ๋ยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยังทิ้งอะไร อ๋อของ